Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเราอยู่กับหน้าค่ายของ Betflix เอฟ บี แปดแปด ครับผมผู้ชมนะก็เป็นค่ายมาใหม่ครับผมมาลองนวดกันดูหน่อยละกันผู้ชมนะเป็นค่ายใหม่ใช้ไรแน่นอนนะผม <laughs> เป็นหน้าค่ายของ Betflix ครับผู้ชมนะทุนที่ สามพัน นะผมมา จับ step ดูหน่อยนะผมคิดว่าผมเลือกห้องที่คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วผู้ชมนะ ขอดูก่อนละกันไม้นี่อะไรจะเข้าครับผมโอ้โหเรียบร้อยว่าแดง สามตัดว่ะ สามตัดนะผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมมาไม้แรกผู้ชมนะขอตามไม้ขีดก่อนแล้วกันผมจะยังไม่ขอพูด step อะไรทั้งสิ้นนะผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้ step roadmap ดูไม่ได้เอาง่ายๆก็คือว่าเสี่ยงดวงกับค่อยๆดูสามเกอไปพลางๆแล้วกันนะผู้ชมนะ จุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยนมาจัดไปครับผมน้ำเงินครับผมเปิดนี้ผู้ชมนะเห็นไหมจุดไพ่คู่ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเจอจุดปุ๊บเราตามมันไปก่อนเลยผู้ชมนะถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีหลายจุดนะ แต่ถ้าจุดไพ่คู่มีสอง สาม สี่จุดอย่างนี้นะเอออ่านยากครับผมแต่นี้มันเคยมีแค่จุดเดียวอันนี้ก็จุดเดียวตัดเปลี่ยนเราตัดเปลี่ยนตามมันไปครับผม หลังจากตัดเปลี่ยนตามมันไปแล้วก็ น่าจะไหลนะผู้ชมนะขอดูก่อนละกันไม้นี้อะไรจะเกิดขึ้น แปดว่าเรียบร้อยเออมาว่า สวยงามมาว่าโหยเอาเรื่องหกพันนะผู้ชมนะสังเกตไหมตัวเดิมมันที่มันมีเสมอกับจุดไพ่คู่พอมันสลับไปปุ๊บมันจะลงต่อเนื่องมาเลยผู้ชมนะ มันจะลงต่อเนื่องไหลแดงมาประมาณเจ็ดไม้ แต่ว่าแม่งไพ่คู่อีกด้วยว่าเปิดนี้อันตรายเหมือนกันนะผู้ชมนะ มาโอเคครับผมเราขอไหลน้ำเงินต่อก็แล้วกันนะผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้จุดไพ่คู่มีทั้งหมดสามจุดแล้วเนี่ยหน้ากระดานของเรานะ ไอตัวแรกตัดเปลี่ยนตัวที่สองตัดเปลี่ยนตัวที่สามผมกลัวมันไม่ตัดเปลี่ยนผู้ชมนะกลัวมันไหลลงต่ออะดี มา วันนี้ก็น้องหมวยก็ชุดสีดำผู้ชมนะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เอาเรื่องอยู่หูยาวมากเลยผู้ชมนะ ห้าห้ายังไงต่อเอออ่าเจ็ดแต้มสวยเพื่อนยังไงต่อ ยังไงโอเคครับผมสวยงามเจ็ดต่อหนึ่งแต้มบึ้มมาอีกหนึ่งหมายครับผมมา ค่อยๆไปครับผมค่อยๆไปครับผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยไปฟาดหนักปลายเกมแล้วกันมา อ่าโอเคครับผมตอนนี้ลงมาตามความคิดเราแล้ว ถ้ามันลงมานะแม่งลงต่ออีกแน่นอน ลงต่ออีกแน่นอนนะผมน่าจะ ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ผู้ชมนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะยาวแค่ไหนแค่นั้นเองครับผม อ่ะน้ำเงินต่อไปครับผม น่ากลัวเหมือนกันนะผู้ชมนะเปิดนี้ ปกติมันจะตัดเปลี่ยนนะหลังไพ่คู่แต่นี้มันไหลลงต่อผมดูจากตัวเดิมมันไงตัวเดิมที่ว่ามันอยู่ก่อนแดงไหลเห็นไหม ตัดเปลี่ยนปุ๊บแล้วแม่งไหลยาว สี่แต้มยังไงต่อเอ๋ยยังไงต่อโอ้โหเรียบร้อยว่ะ เปลี่ยนเฉยครับผมนะแดงไปเฉยว่ะ หืม เกิดว่ามันสลับลักษณะนี้แม่งก็น่าจะสลับต่อนะผู้ชมนะ น่าจะตามวัดใจแล้วแหละเรามาได้จังหวะวัดใจของเราแล้วผู้ชมนะเหลืออยู่ที่ห้าพันหมดหน้าตักครับผมมา เอาหน่อยดิโอ้โหอย่าบอกนะว่าแม่งเปิดค่ายใหม่อุตส่าห์สมัครมาแล้วแม่งจะโดนเลยวะ เอาดิเอาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหให้เขาจารึกไว้หน่อยครับผม <laughs> พอได้ให้เขาจารึกไว้หน่อยมา เสียงก็ขออภัยด้วยแล้วกันท่านผู้ชมนะเสียงก็ยังไม่กลับเข้าที่เข้าทางเลยหลังจากที่ว่าโดนโควิดมาประมาณ สาม สี่ ห้า วันที่แล้วท่านผู้ชมนะ ยาวมากครับผมเสียงแม่งเหลือหลังจัด ยังไงเอ่ยเฮ้ยสามแต้มสามแต้มแล้วยังไงสามแต้มยังไงล่ะ เจ้ากันไหมเจ้ากันไหม อุ้ยไม่น่าเจ้าว่าสวยงามมาดิโอ้โหลดแต้มมาดิ ถ้าเกิดว่าแดงดึงทีไรแม่งสะดุ้งทุกทีท่านผู้ชมนะสองต่อสามแต้มเอาดิ แต่ถ้าเกิดว่าแดงมันไม่ดึงนะไม่เสมอมันก็ชนะเรามีสองอย่างแค่นั้นเองท่านผู้ชมนะแต่นี่แม่งดึงเฉยว่ะอ่ะโอเคครับผมหนึ่งหมื่นมาแล้วท่านผู้ชมนะน่าจะสลับครับผม ดูจากสถิติของไอ้เขาไพ่หลักนะน่าจะสลับมาขอย้ายมาข้างแดงแล้วกันนะผมมา ลองเน้นๆดูหน่อยดิวัดใจหมดหน้าตากไปครับผม เอาดิตอนนี้คือว่าเขาไพ่รถแมพนะยังไม่ต้องไปสนใจเลยคุณผู้ชมนะพยายามจับประเด็นของเขาไพ่หลักให้มันได้ ยังไงเอ่ยเอาหนึ่งแต้มเราล่ะ แมงบอด เอาแล้ว ปัดโถ โอ้โหเอาว่าสวยงามแปดหลังเอาดีเจ็ดก็ได้แค่มองอะครับ <laughs> เอาเรื่อง เอาดิสลับแน่นอนนะผมผมว่าแม่งสลับแน่นอนไม่น่ารอด เพราะก็เพราะว่าปกตินะตั้งแต่น้ำเงินจุดไพ่คู่มันจะต้องไหลยาวเหมือนแดงที่มันไหลมาแต่คราวนี้มันไม่ไหลมันจะเริ่มมาสลับยาวแล้วคุณผู้ชมนะอ่ะโอเคครับผมมากลับมาที่น้ำเงินแล้วกันคุณผู้ชมนะไม้นี้ตอนนี้มีอยู่ที่หมื่นเก้าพันห้าร้อยไม่ขอจัดจากหมื่นห้ามาอ่ะ อันนี้หวานไปก่อนครับผมมาที่เหลือจัดไปครับผมมาหมื่นห้าเลยครับผม หมดหน้าตาครับผมวัดใจไปเลยถ้าเกิดว่าโดนไพ่คู่สักสักดอกนี่มาอ่ะ ก็พอได้หนีได้นะผู้ชมนะถ้าพลาดไปขอให้โดนไพ่คู่หน่อยอ่ะ ไพ่คู่ผ่านนะผมไม่รอดแล้วโดนแล้ว โดนแล้วยังไงต่อนะเจ็ดแต้มครับผมยังไงล่ะครับ เรียบร้อยเอาดีเจ็ดต่อห้าแต้มสวยงามโอ้โหเอาเรื่องจัดครับผมโอ้โห อ่าโอเคครับผมก็ถือว่าลั่นอยู่คุณผู้ชมนะของค่ายใหม่ยูทใหม่คุณผู้ชมนะก็ สำหรับ Betflixfb คุณผู้ชมนะก็พอดีกว่าคุณผู้ชมนะเราหนีกันดีกว่านะเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ล่าสล็อตกันต่อไปคุณผู้ชมนะก็เหมือนเดิมผมอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจผมด้วยนะแล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่าเราคุณผู้ชมอย่าลืมกิจกรรมด้วยนะเราจะมีกิจกรรมวันที่สิบสามคุณผู้ชมนะอย่าพลาดกันครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ